แต่นี่มันก็นานมากแล้วนะ
เฮ้ยของ เร็ว เดี๋ยวเช็คจะดูดีอันนี้ดู ลืมอะไรแบบนี้
เฮ้ย อะไรวะ พี่ รับมาดูเอง ฮัลโหล ขอเรียนสายผู้กองนบครับ
ครับกำลังพูดสายอยู่ครับ
ผู้กองครับผมชีวินผู้เชี่ยวชาญเรื่องป่านะครับ
อ๋อคุณชีวินนี่เองมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
ผู้กองครับคือว่า
งานนี้สำเร็จแล้วไป รับเละรับเละเป็นล้าน
ทุกคนอย่าขยับ ช้า เอามือไพ่หัวไว้ ยกมือขึ้นไว้บนหัว หันหลัง นั่งลงช้าๆ บนหัว ช้าๆ
ลูกแม่ไปเป็นทหาร รับราชการปกป้องป่าไม้ เสียงจากทางนี้หวังว่าลูกได้ยินรับไป ให้ความคิดถึงโบยบินไปโอบกอดเธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไงบ้างครับ
เรียบร้อยดีครับก็ทางเราได้จับกลุ่มพวกนี้ได้แล้ว จับยากมากเลยพวกนี้ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวผมขอตัวแป๊บนึงนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวฉันมา
โอเค ได้กี่คนครับ
ได้6 คนครับ พวกนี้นี่ ถ้าเกิดไม่ได้จากเบาะแสจากคุณนี่คงยากมาก
ขอโทษนะครับ คุณหมอน้ำฝนหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ ของหมดหลายตัวเลยอะต้องไปซื้อเพิ่มละ เดี๋ยวหมอจะเข้าไปทำธุระในเมืองหน่อยนะ ของขาดหลายตัวเลยอะต้องไปซื้อเพิ่มฝากดูแลทางนี้ด้วย
ครับ ครับได้ครับคุณหมอครับทางนี้ผมดูแลเองครับไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
ครับว่าไงครับ
คุณหมอน้ำฝนรักพงไพรทำงานอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
อยู่ครับอยู่ที่นี่ครับแต่ว่าตอนนี้คุณหมอกลับเข้าเมืองมาแล้วนะครับ
กลับไปแล้วเหรอครับ
ใช่ครับกลับแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวก็ไปดูสัญญาณชีพเพิ่มเติมนะคะแล้วก็เน้นย้ำเรื่องเกี่ยวกับระบบการหายใจอะนะคะ
ครับครับได้ครับมีอะไรเพิ่มเติมบอกนะครับ
ค่ะ
อุ้ย อ้าวคุณหมอไหนบอกว่ากลับเข้าเมืองมาแล้วไงครับ
ฟังผิดแล้วล่ะ หมอเข้าไปซื้อของของหมด
สงสัยผมคงจะหูฝาดไป
สงสัยใช้หูฟังเยอะไปนะเราอะ
อุ๊ย ครับ
พร้อมนะ
ต้องขอบคุณคุณชีวินอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเบาะแส
ไม่เป็นไรครับเว้ยในลูกเสือไม่เป็นไรครับ พวกเราร่วมแรงร่วมใจกันอยู่แล้วครับ
เราต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนมากกว่าครับ พวกเราทุกคนอยู่กันที่นี่อย่างอุ่นใจและมีความสุขมากขึ้นครับ
พวกเราทุกคนทำงานเพื่อถวายพระองค์ท่าน ด้วยพระบารมี ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่ทรงรับโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ในพื้นที่ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดภาคตะวันออกไว้เป็นโครงการในพระราชดำริของพระองค์ท่าน ซึ่งโครงการนี้นะครับ ก็ทำให้ผืนป่าและชาวบ้าน ได้รับความคุ้มครองและดูแลเป็นอย่างดี ด้วยพระเมตตาอันหาที่สุดมิได้ของพระองค์ครับ
ผมติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่และมูลนิธิมาโดยตลอดเลยครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนทำงานหนักจริงๆครับ
ผมก็ติดตามข่าวสารที่มูลนิธิทำงานเพื่อพวกเรานะครับทางเว็บไซต์บ้าง แล้วก็ทาง ลงพื้นที่จริงบ้าง ต้องยอมรับเลยครับว่าพวกคุณทุกคนทำงานหนักกันจริงๆครับ ทั้งปราบปรามพวกตัดต้นไม้ทำลายป่าแล้วก็ฟื้นฟูป่าต้นน้ำด้วยครับ
ผมคิดไม่ผิดเลยครับ ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่ออนุรักษ์ผืนป่าแห่งนี้เอาไว้ ตั้งแต่รุ่นแม่ของผมแล้วครับ ผมว่า ผมทำงานหนักแล้วนะ เจ้าหน้าที่ทุกคนทำงานหนักมากกว่าผมอีก เจ้าหน้าที่ทุกคนยอมทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่ออนุรักษ์ผืนป่าแห่งนี้เอาไว้ เพื่อพวกเราทุกคน ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณครับ
กองครับ อันตราย
แต่คุณไม่เห็นเหรอคะว่าเขาบาดเจ็บ ด้วยจรรยาบรรณของหมอฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครฉันต้องรีบทำการรักษาให้เร็วที่สุด
ถ้างั้นผู้กองระวังตัวด้วยครับ
ค่ะ
กล้อง
เข้ามานะ ไม่งั้นมึงตาย เฮ้ย มึงไปเตรียมรถ น้ำมันให้เต็มถังไป
เราช่วยจับเรา
ให้หมอดูหน่อย
เฮ้ยอย่าร้องเลย เอาพี่ออกมา
เรียบร้อยนะ ฉันทำแผลให้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ฉันสิคะต้องขอบคุณคุณที่ช่วยชีวิตฉันไว้ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกครับแค่คุณปลอดภัยเนี่ยผมก็ดีใจแล้ว
นะคะ
ทุกอย่างเรียบร้อยครับ
ดีมากทำได้ดีมาก
เหตุการณ์เรียบร้อยไหมครับผู้กอง
เหตุการณ์เรียบร้อยดีครับตอนนี้เราจับกุมผู้ต้องสงสัยไว้หมดแล้วแล้วก็ฝากขังไปแล้วด้วย
โอ้เยี่ยมเลยครับผู้กองผมมีเรื่องจะถามผู้กองสักนิดนึงครับ
มีเรื่องอะไรครับคุณวิน
ผู้หญิงที่ผมตามหาที่ชื่อน้ำฝนนะครับคนไหนครับ
คนที่คุณช่วยไว้เมื่อกี้ไงครับ
คนที่ชื่อไว้เมื่อกี้ อ๋อ คุณน้ำฝนคนนั้นเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าครับ ทำแผลต่อเถอะครับ อะไร ร้อยเอกแพทย์หญิงน้ำฝนรักพงไพร
ไม่ต้องเรียกซะเต็มยศขนาดนั้นก็ได้ค่ะเรียกน้ำฝนเฉยๆก็ได้
พ่อคุณทำงานอะไรครับ
คุณพ่อทำเกี่ยวกับค้าไม้ค่ะ แต่ถูกกฎหมายนะคะท่านซีเรียสเรื่องนี้มากเลย
แล้ว คุณแม่คุณล่ะครับ
ถามทำไมคะ
คือ
แหม วางแผนกันน่าดูนะ
วางแผนอะไรฮะวางแผนอะไร
รู้นะคิดอะไร
คิดอะไร ไม่มีวางแผน ไม่ได้วางอะไรเลย เฮ้ยไอ้
ระวังหน่อยครับ คุณ
คุณก้อง คุณหนีไปก่อนทิ้งฉันไว้ที่นี่ รีบไปตามคนมาช่วยเร็ว
ไม่ ผมไม่มีวันทิ้งคุณ ถ้าเราต้องตายเนี่ย เราก็ตายด้วยกันน่ะ
อีนางคนนี้ มันมารับเคราะห์แทนแกแท้ๆ
น้ำฝนลูก